สวัสดีครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับในการแชร์ประสบการณ์ในการนวดไทย mix กับการนวดสไตล์ของคนอเมริกันที่ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนีย วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการนวด pec minor ทั้งสองฝั่ง และในการ stretching ตัวแขน เพื่อสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาไอ้ตัวห่อไหล่นานๆเนี่ย เออ มันจะช่วงนี้มันจะตึงมาก จะสอนวิธีการนวดก่อนอื่นเลยก็คือจับมือลูกค้า relax ยกขึ้น support เหมือนเดิม ให้ลูกค้ารู้ตัวนิดนึง แล้วก็ดึงขึ้น เขย่า พอเสร็จแล้วใช่ไหม ตรงนี้คือ อยากบอกว่าเป็นทิปเฉยๆ ยังไม่ให้แนะนำสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่รู้ตัว muscle เนี่ย หรือกล้ามเนื้อเนี่ย จะเจ็บมาก You can do that. Here I think is tight. ใช้มุมศอกลงไปที่ช่วงนี้ เขาเรียกตรงคนนี้เรียกว่าไหปลาร้าล่างข้างล่างของไหปลาร้าแตะอย่าเพิ่งลงน้ำหนัก แกว่งให้ลูกค้ารู้ตัว แล้วก็ลงน้ำหนัก ผ่อน relax เสร็จ ลงน้ำหนัก อย่าลงน้ำหนักจนหนักเกินไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดตึงมากๆคือเจ็บสุดๆ ปาดทำอย่างนี้ประมาณ สามสี่ ครั้ง เสร็จปุ๊บ ก็ดึงแขนลูกค้ามาเพื่อให้ผ่อนคลายในการ stretching กด จับข้อมือ จับข้อพับ แล้วก็ดึง ห้าวิ เสร็จ ดึง ห้าวิ แล้วก็นวดเบาๆ ต่อไปทำทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลย ต่อไปเป็นการนวดตัว pec minor ช่วงนี้ทั้งหมด ใช้ฝ่ามือกด โยกเยกไปทีละฝั่ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากดทั้งสองฝั่งพร้อมกันเนี่ย ปอดคนเราอ่ะ มันมีสองฝั่ง ถ้าเกิดว่าทั้งสองฝั่งถูกทับเนี่ย มันจะหายใจไม่ออก ต้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทีละข้าง ช้าๆ เปลี่ยนฝ่ามือ ระวังนิ้วไปโดนหัวนมลูกค้าด้วยนะ พอเสร็จปุ๊บได้ประมาณสัก สามสี่ ครั้ง เราก็จะมานวดคอ เราก็จะเอียงคอลูกค้าและใช้สันมือช่วงนี้ เอ้ยสันนิ้วช่วงนี้ในการรีดกล้ามเนื้อชุดนี้ เห็นตรงเส้นเลือดใหญ่ปะ ตรงนี้ห้ามโดนเด็ดขาด ถ้าเกิดโดนปุ๊บเนี่ย เลือดจะไม่ไหลเข้าปอด เอ้ยไม่ใช่หัวใจ ลูกค้าจะตาย เสร็จเราใช้ตรงช่วงนี้นะ รีด ระวังเส้นผมลูกค้าด้วย คือในการที่จะ balance ที่ดีสุดคือใช้นิ้วจิก แตะไปที่ตัวข้อพับตรงช่วงนี้ ข้อนี้ข้อนิ้ว และใช้ข้อนิ้วช่วงนี้ในการรีดคอ เบาๆ ลากยาวไปถึงตรง shoulder โอเค ประมาณนี้แล้วก็ผ่อนคลาย ทำทั้งสองฝั่ง มือแตะไปเบาๆเพื่อ balance ตัวเอง เนี่ย ประคับประคองตัวนี้ แค่นั้นเอง แล้วก็รีดไป Relax ทำอย่างเงี้ยไปกับประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง พอบางทีลูกคอลูกค้าตึง พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีการใช้นิ้ว <laughs> นิ้วกลาง ยกหัวลูกค้าขึ้น แล้วก็อุ้ม เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ โอบหัวลูกค้าไว้เนี่ย แล้วก็เอานิ้วกลางเนี่ยเลาะไปที่ฐานกะโหลก ให้ดูนะ เนี่ย ตรงนี้จะมีฐานกะโหลกอยู่ เอานิ้วกลางเลาะเข้าไปข้างใน คือจะรู้สึกเองเลยว่าอันนี้คือฐานกะโหลก ลูกค้ามันจะฟีลดี เหมือนว่า กล้ามเนื้อกับฐานกะโหลกอ่ะไม่ติดกัน มันจะทำให้ลูกค้าผ่อนคลาย เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
อืม
ทำอย่างนี้ประมาณสัก สามสี่ ครั้ง รู้สึกประมาณสักหนึ่งนาทีดีกว่า มันจะรู้สึกว่าลูกค้ารีแลกซ์ต่อไป แต่อันนี้คือจะไม่สามารถทำได้นะ เพราะ ไม่อยากเปิดหน้าลูกค้า เราใช้ตัวตัวชีทเนี่ย pillow sheet เนี่ย ใส่ หัวเข้าไป trick อันนี้คือ trick ดีที่ดี คิดเองเลย คือเอามือสอดเข้าไปตัว pillow แล้วก็ สอดมือเข้าไปที่ท้าย ท้าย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 กะโหลกลูกค้า แล้วก็นวด คือจะ feel ดีกว่า เพราะมือเร็วนิ้วมือเราจะไม่ไปพันกับผมลูกค้า อันนี้คือ trick นะ trick นะ เสร็จ พอเรานวดหัวลูกค้าเสร็จเนี่ย เราก็จะมานวดหน้า นวดตัวกระหมับขมับ เบาๆ อย่ากดแรง ถ้ากดกดแรงมันจะยิ่งปวดหัว แล้วก็ตัว คิ้ว ก็กดเบาๆเหมือนกัน ให้รู้สึกว่าหน้าผ่อนคลาย เพราะจากการที่ลูกค้าจะคว่ำหน้านานๆเนี่ย หน้ามันจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันไม่ได้ขยับมาก ถ้าเกิดว่า เราทำให้กล้ามเนื้อมันขยับเนี่ย ลูกค้าจะยิ่งผ่อนคลาย แล้วทิปเราก็จะดีมากๆ อันนี้ก็หัว เสร็จ พอเสร็จทุกอย่างปุ๊บ เราก็จะกลับมาที่ ปลายเท้า เขย่าปลายเท้า ให้ลูกค้ารีแลกซ์ปุ๊บ ดันเข้า ออก เข้า ออก เข้า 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 เข้าเสร็จ แล้วบางทีมือเราเย็น เราไปสัมผัสฝ่าเท้าลูกค้าโดยตรงเนี่ย ลูกค้าจะจะกรี๊ด เพราะว่ามันจะหนาว เราสามารถนวดฝ่าเท้าด้วย บนผ้าเลย ทำทั้งสองฝั่ง บางคนไม่ชอบให้ลูกค้าไม่ชอบให้ดึงนิ้วก็ไม่ต้องดึงนะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้หยุดทำคือการแปะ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 หยุดทำดูไม่โอเคเลย ถ้าเกิดทำแค่นี้เสร็จปุ๊บเขย่า แล้วก็บอกลูกค้าเรียบร้อย ขอบคุณมากแค่นี้เอง แล้วก็ถามลูกค้าว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตรงไหนเจ็บมากไหมนู่นนี่นั่นก็คือ ถามให้เรารู้สึกว่า keep relationship กับลูกค้าไว้มากที่สุด เพราะครั้งต่อไปลูกค้าก็จะ request เรา แล้วเราก็ตัวทิปก็จะได้ดี วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำเก็บความรู้ที่ผมแชร์เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งในไทย หรือใครที่มีแผนที่จะมาอเมริกาก็สามารถเรียนรู้จากคลิปต่อคลิปได้ที่ไม่ทำรวมทีเดียวเลยเนี่ย เพราะว่าก่อนที่จะมาเคยลองดูในการสอนนวดแล้วเนี่ย แต่คือเขาไม่โฟไม่ไม่ได้แยกเป็น part ๆในการทำรวมเลยเนี่ย เราต้องมานั่งจดเองว่าส่วนไหนช่วงนาทีเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แต่ผมก็เลยคิดว่าเออทำเป็น part ๆเลยดีกว่า คนจะได้แบบว่าสามารถดูได้ง่ายเลือกทำได้ง่ายมากกว่ากัน วันนี้ก็ยังไงฝากกด Like กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบ๊ายบายสวัสดีครับ bye.